สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้นะครับเกนก็จะมาสุ่มกาชาของเย่หลานนะครับ เป็นตัวละครธาตุน้ำ5ดาว ตัวใหม่ของเมืองหลี่เย่นะครับวันนี้ก็ไปเสี่ยงเซียมซีในเกมมานะครับ เขาบอกว่าดวงเก้นวันนี้คือมหันตภัยเลยนะ จริงๆมันมหันตภัยหลายวันแล้วนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าดวงแบบโชคร้ายมากนะ ก็เขาบอกว่าให้ไปหาหางของกิ้งก่ามานะครับ เพื่อเป็นของนำโชคนะครับในวันนี้ น่าจะอยู่แถวนี้นะ เก้นลองวิ่งหาก่อนนะครับ โอ้ย น้องกิ้งก่า ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวลองย้ายที่ก่อน โอเคครับ ได้กิ้งก่าแล้วนะ ไป เริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ประวัตินะ ก็ เก้นเปิดอายากะจังไปนะครับ ก็9โลนะครับ ตอนนี้ ที่มีนะครับ19โลครับ19โล ยังไม่มานะครับ ฟิว อ้าว ซินหยานมาไง 4ตันแล้วนะครับ29โลนะครับ หยานเฟยนะครับ39นะครับ ได้เบนนี่มาด้วยนะครับ49ครับ บาบาร่า59ครับ โอ้ตื่นเต้นกว่าหลุดเลทนะครับ69ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว79ยังไม่ทองนะครับ ลึกมาก อันนี้การันตีแล้วครับ เยหลานเลยไหม 80 เยหลานไม่หลุดเลทครับ ขอบคุณมากเลย เย้ เดี๋ยวเก้นแคปไปให้น้องก่อนนะครับ ดูซิว่ามีอะไรแถมมาหรือเปล่านะครับ ก็เก้นไม่หลุดเลท3ตู้ติดแล้วอะทุกคน ตั้งแต่อายาโตะ อายากะ แล้วก็คุณเยหลานนะครับ สุดยอดมาก เย้ได้คุณเย่หลานมาแล้วนะครับ โอเคครับ ก็สายมูเนี่ยก็ถือว่าได้ผลนะ ก็เดี๋ยวเก้นจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ อัพพรสวรรค์ของคุณเย่หลานก่อนนะครับ โอ้ย ต้องอัพเลเวลก่อนนะครับ
私の仕事。
ก็เก้นแนะนำให้อัพ 90 ไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาใช้ค่า HP หรือว่าเลือดเป็นหลักนะครับ ถ้าเรามีพลังชีวิตสูง skill เราก็จะแรงนะครับ เวลาเลื่อนขั้นได้เป็นอัตราคินะครับโห
邪魔なものを排除する。
ดีเลยนะเนี่ย อ๋อ แต่เหมือน artifact ของคุณเย่หลานเก้นยังไม่ได้อัพให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวอัพพรสวรรค์กับเลเวลไปก่อนละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว artifact ค่อยอัพทีหลังนะ
真実を追求。私はとっくに。
เหมือนจะได้อัตราคิดมา 20 กว่าเลยนะ ที่ ขั้นสูงสุดนะครับ เนี่ย อัพเลเวล 90 เนี่ยใช้สมุดเยอะมากนะครับ เหมือนจะได้ อินเทอร์ไวเฟสสีฟ้ามาด้วยนะ ไปลองสุ่มตู้ถาวรกันดูนะครับ มา 15 โลนะครับ เอาไป 10 โลพอนะครับ โอ้ ม่วงมาเลย ได้เป็นดาบ Sacrificial นะครับ ต่อไปก็จะอัพพรสวรรค์นะครับ เก้นจะอัพ skill E 5 9 นะครับ แล้วก็ ulti ลงมงไปเลยนะครับ เพราะว่าเก้นใช้ธาตุน้ำเยอะนะครับ สกิล E คือสนุกมากนะครับ ที่เก้นลองเล่นมา เอาไว้วิ่งใน World ก็สบายนะครับ วิ่งไวมาก ก็เก้นก็ฟาร์มของมาตั้งแต่ 2.7 แล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันเลื่อนไปนานนะ แต่ว่า Artifact ก็คือยังเกลืออยู่นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับสำหรับพรสวรรค์นะ ก็อาวุธเก้นจะใส่เป็นธนูเอา เป็น ฟาวเนียสนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณเย่หลาน Artifact เก้นยังไม่ได้อัพนะครับ ก็ใครที่จะเปิดกาชาคุณเย่หลานนะครับ ก็ขอให้ไม่หลุด rate นะครับ เหมือนเก้นเลย แล้วก็ขอให้มาไวกว่าเก้นอีกนะครับ สัก 20-30 roll ไม่ก็ 10 roll แรกเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย